นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ขอเสียงแน่ครับ ปรบมือต้อนรับแห้งๆช่วยคนใจแห้ง ให้มีแรงถือไม้ จำได้บ่นอ
คนรุ่นใหม่ทำงานโปร่งใส มุ่งมั่นพัฒนา สามัคคีคือพลังเพื่อหมู่บ้านของเรา โปรดเลือกนายธนากร ลุคภัย เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหอย หมู่ที่2 ตำบลนนอุดมอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นคนใหม่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
โปรดกา เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านหอย หมู่ที่2ตำบลนนอุดม อำเภอชุมแพที่เคารพรักทุกท่าน วันพุธที่ 14 ธันวาคม 2565 นี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านบ้านหอย
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
หมู่ที่ 2 ตำบลนนอุดมคนใหม่ โปรดเลือก โปรดให้โอกาส นายธนากร ลุคภัย เป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ โปรดกา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ยังเป็นคนเก่าถึงเราบ่ได้พบกัน ปัญหาหลายด้านจนต้องหลบมุมพักใจ เมื่อถึงเวลาผมจึงกลับมาครั้งใหม่ มาด้วยหัวใจ
มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้ง รู้งาน รู้พื้นที่ รู้ปัญหา อาสารับใช้ พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เลือกผู้ใหญ่บ้านบ้านหอย หมู่ที่2ตำบลนนอุดมคนใหม่ โปรดเลือก นายธนากร ลุคภัย เป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ โปรดกา เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งทำงานติดดิน รู้งาน รู้หน้าที่ รู้พื้นที่ มีประสบการณ์ บริหารงานเป็น เน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างบ้านหอย
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
หมู่ที่2ให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง รู้งาน รู้พื้นที่ รู้ปัญหา ใจถึงพึ่งพาได้แน่นอน เลือกผู้ใหญ่บ้านบ้านหอย หมู่ที่2ตำบลนนอุดมคนใหม่ โปรดเลือก นายธนากร ลุคภัย โปรดกา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ฟอร์มตัวใดกลับมาเดินสายรับใส่คือเก่าฟอร์มวงใดกลับมาเดินสายรับใส่คือเก่าบุญบ้านเฮายกมือซอยบ้านมาจ้างไปซอยงาน
วันพุธที่ 14 ธันวาคม 2565 นี้ อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงาน โปรดไว้วางใจ และช่วยกันสนับสนุน เลือกนายธนากร ลุคภัย เป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ โปรดกา เบอร์หนึ่ง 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 นายธนากร ลุคภัย ผู้สมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหอย หมู่ที่ 2 ตำบลโนนอุดมคนใหม่ เป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้อง เป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันที
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข อย่าลืม วันพุธที่ 14 ธันวาคม 2565 นี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา พ่อแม่พี่น้อง พร้อมใจเข้าคูหา เลือกนายธนากร ลุคภัย เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหอย หมู่ที่ 2 ตำบลโนนอุดมคนใหม่ โปรดกา เบอร์หนึ่ง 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 คนรุ่นใหม่ ทำงานโปร่งใส มุ่งมั่นพัฒนา สามัคคีคือพลังเพื่อหมู่บ้านของเรา วันพุธที่ 14 ธันวาคม เข้าคูหา กา เบอร์หนึ่ง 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 แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
ของความคือทอด ฝากเสียงกอดใจแฟนทุกบอน ฟังเธอใดให้หัวใจได้ป้อน จนหอนให้สวงหาย